สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆทท่านนะคะ วันนี้นะคะป้อมมาจัดโปรนะคะสำหรับราคาไม้ด่างราคาดีสุดคุ้มกันไปเลยนะคะสำหรับหูช้างด่างเหลือง วันนี้นะคะมีมาให้เลือกทั้งหมด สี่กระถางด้วยกันค่ะ เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูทีละกระถางเลยนะคะ มาดูที่กระถางแรกนะคะ กระถางนี้ ทุกกระถางนะคะเป็นไซส์ตั้งแม่รากเดินดีหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ทุกๆทท่านดูลายน้องก่อนนะคะ นี่คือกระถางที่หนึ่งนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะสำหรับไซส์ตั้งแม่แบบนี้นะคะ นี่คือกระถางที่หนึ่งนะ กระถางที่หนึ่งนะคะ รากเดินดีทุกกระถางนะคะ นี่เป็นไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะห้านิ้วครึ่งเลยนะคะ นี่คือกระถางที่หนึ่งให้ดูลายกันนะคะ นี่คือใบเปิดใหม่ล่าสุดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ใบรองลงมาค่ะ ต่อไปค่ะ กระถางที่สองนะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่ทุกกระถางเลยนะคะ กระถางที่สองป้อมให้ดูลายนะคะ นี่ค่ะ ใบกลมมนนะคะ ลายดีมากเลย ใบใหม่เพิ่งคลี่ใบออกมานะคะ แล้วก็ใบเดิมเขาเนี่ยสองใบป้อมฉีกออกนะคะ เพราะว่าเอ่อมันแห้งแล้วค่ะ ป้อมก็เลยฉีกออกแล้วก็เห็นไหมคะ ตานี่คือแบบใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็รากเดินดีด้วยนะคะ นี่คือกระถางที่สองนะ นี่ค่ะ ดูทรงใบนะคะ กระถางที่สามมาดูกันค่ะ อันนี้อยู่ในกระถางเอ่อเมื่อเมื่อสักครู่ป้อมบอกไซส์ผิดมันเป็นกระถางไซส์หกนิ้วหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอ่าอันนี้เป็นกระถางที่สามนะคะ กระถางที่สามค่ะ ทุกกระถางเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีทุกกระถางนะ กระถางสุดท้ายค่ะ นี่เลยนะคะ กระถางสุดท้ายเนี่ย ป้อมขอในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยต้นใหญ่สุดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือลายดีมากนะคะ ลายสวยที่สุดเลย แล้วก็นี่ค่ะ น้องมีลูกแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ สนใจกระถางไหนนะคะ โทรหาป้อมได้เลย เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีช้างขาวมาให้อีกหนึ่งกระถางนะคะ นี่ค่ะ ช้างขาวนะคะ หูช้างด่างขาว กระถางนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นไปเลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งไปเลยนะคะ ส่งฟรีทุกกระถางนะคะ วันนี้สนใจกระถางไหนนะคะ โทรหาป้อมนะคะ สวัสดีค่ะ